นี่ไม่ใช่แค่เสื้อยืดธรรมดา แต่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ของงานวิ่งนะครับ ที่ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ 35 ปีก่อน เสื้อตัวนี้ครับ คือเสื้อของ Louisville Triple Crown of Running นะครับ ในปี 1989 นะครับ เมือง Louisville เนี่ยอยู่ในรัฐเคนตักกี้นะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งในเมือง Louisville เนี่ยที่เขาเรียกว่า Triple Crown of Running ครับ เพราะว่ามันเป็นงานวิ่ง 3 งานเป็นซีรีส์นะครับ เป็นอีเวนต์ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูแขนเสื้อนะครับ ตรงแขนเสื้อเนี่ยเขามีระบุเลยว่า 3 มงกุฎของเขา 3 crown Triple Crown ของเขาเนี่ยมันคืองานวิ่งระยะไหนบ้างนะครับ ผมลองอ่านให้ดูฟังคร่าวๆนะครับ ระยะแรกนะครับ City Run นะครับ 10 กิโลเมตร จัดเมื่อประมาณวันที่ 11 มีนาคม 1989 นะครับ ระยะที่ 2 คือ Metro Park Classic ของเขานะครับ ก็คือระยะ 15 กิโลเมตรนะครับ จัดขึ้นประมาณวันที่ 1 เมษายน 1989 แล้วก็ระยะที่ 3 ก็คือมินิมาราธอนนะครับ แต่มินิมาราธอนของเขาเนี่ยคือระยะ 21 กิโลนะเมืองไทยก็จะถือเป็นระยะ half นะครับ half marathon จัดประมาณวันที่ 28 เมษายน 1989 นะครับ คือพยายามหาข้อมูลนะฮะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเสื้อตัวนี้ เป็นเมื่อคนที่ลงแข่ง 3 ระยะเขาอาจจะได้เสื้อตัวนี้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเสื้อที่ระลึกที่แบบ ซื้อขายกันในงานนะครับ นี่ Triple Crown Running เสื้อตัวนี้เท่าที่ผมลองดูนะครับ ก็น่าจะเป็นเสื้อในยุคปีแถวๆ 1980 จนถึง 1990 นะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งบ่งชี้หลายอย่างนะครับ เช่น ตะเข็บนะครับ ตะเข็บเดี่ยวบนตรงบ่านะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นชายแขนเสื้อนะครับ ก็เป็นตะเข็บเดี่ยวเหมือนกันนะครับ มีแค่ชายด้านล่างนะครับ อาจจะเป็นตะเข็บคู่อยู่นะครับ แต่ดูแล้วก็ยังเป็นผ้าในยุคนั้นนะครับ ตั้งแต่ป้ายนะครับ เสื้อเขาใช้ผลิตบนเสื้อยี่ห้อเจอร์ซี่นะครับ Made in USA แล้วก็ ป้ายด้านหลังนะครับ บอกชนิดของผ้านะครับ เป็น cotton 50% โพลีเอสเตอร์ 50% ก็เป็นสิ่งบ่งชี้ของพวกตัวเนื้อผ้าที่น่าจะเกิดใน ยุคต่างๆเหล่านั้น นะครับ Teevel เราเชื่อว่าเสื้อทุกตัวนะครับ มีเรื่องราวเป็นเหมือนประวัติศาสตร์ ที่เราสามารถสวมใส่มันได้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ